ใช่ผีจะหายเพราะว่ามันสังเวยพี่วาไปแล้วไง <chuckles>
ต้องอยู่ต้องให้มันออกจากโหมดล่าก่อนนะต้องลงมาเก้าก่อนเนี่ย
ตอนนี้พี่เติมมาแล้วโอเค
ถ้า
ซูซานทอมสัน
ตอนนี้เจอผีอะไร โอ้โหชื่อเหมือนผู้หญิงนะตอนแรกแต่คำสุดท้ายมันทอมสันเป็นยังไงวะ
นามสกุลทอมสันเป็นนามสกุล ชื่อซูซาน
มา
โอ้ยมีต้องมีอีเวนต์ด้วยไม่อยากเจอเลยอีเวนต์ผีเนี่ยโคตรเกลียดเลย
Respond everyone ครับ
อืม
Respond everyone
เดี๋ยวถือเครื่องตรวจผีไปดีกว่าแล้วกันมาปาเก็บของพี่วายืนนิ่งแล้วเนี่ย
EMF meter Ghost แล้วก็ Thermometer หาห้องต่ำกว่า10อีกอะ
เดี๋ยว
โอเคพี่ ถืออันนี้พี่เออสมุดคนหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ถือเอง
ผมว่าตั้งกล้องไว้นี่ก่อนเว้ยแล้วค่อยหาห้องแล้วค่อยมาเอากล้องไปสามอัน
โอเค
เพราะว่ามันจะได้ไปทีเดียวไง
ถือเกลือมาแล้ว
ขอบคุณนักครินทร์สำหรับแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
เทอร์โมมิเตอร์หายไปไหนอันหนึ่ง เอาเดี๋ยวพี่เอาหยิบกล้องไปด้วยเดี๋ยวพี่เอากล้อง
ยังไม่ต้องคุยใช่ไหม
เอากล้องถ่ายรูปไปด้วย
ไอ้ก้อนขาวๆนี่มันอะไรอ่ะ
เอาไว้ถ่ายอ๋อ ไอจุดไล่ผี
สายสิญจน์สายสิญจน์
อ๋อ
ผมเปิดประตูเลยนะพี่
เปิดประตูเลย
พี่มีแค่ไฟฉายอย่างเดียวพี่ต้องเอาอะไรอีก
ไม่อย่าเพิ่งพี่แล้วค่อยกลับมาเอา
โอเค
ผีมันมี
เดี๋ยวเราไป
เอาว่าเอาสติไปก่อนเลยอันดับแรก
เออ
<laughs> พี่หนูมีสติเสมอไม่งั้นหนูจะคุยกับเขาได้ยังไง
มาแบ่งกันไปคนละสองเหมือนเดิม ยังไงใครคู่ใครอะ
แล้วทำไมแล้ว
ปาติ๊ก
ไม่ติ๊กไม่สบายแล้วทำไมเดินกระเพกกระเพกอ่ะ
ติ๊ก
ไม่อันนั้นมันพี่อายพี่ไม่พูด
<laughs>
ทำไมเดินกระเพกกระเพกอ่ะ
ทำไมไฟไม่ติดอ่ะ
กดทีซี
กดแล้ว
เอาไฟ
เดี๋ยว
อุ๊ย
มาปะเนี่ยอย่าบอกนะเอาผิดมาอีกแล้ว
เอามา เนี่ยไม่ติด เห็นไหม
มาพี่มา
ไหน ที่ขวา นะ ติดยัง
ติดแล้วมั้ง ติดแล้วติดแล้ว
ไม่มี
เราต้องเดี๋ยวแยกกันหาก่อน
ใครมีเทอร์โมมิเตอร์แยกกันหา
เนี่ยผมมีอันพี่วามาผม
สวัสดีครับ
ไปเราขึ้นชั้นสองกัน
ไม่เจอกันนานเลยอ่ะ
ครับแล้วพี่วาไปกับพี่อายเดี๋ยวผมไปกับพี่เติ้ลเอง
พี่ว่าตอนนี้พี่
อะ
คู่เดิมคู่เดิม
ไปโคราชเลย
ป้าไอ้
คู่เดิม
ไอ้ติ๊กมันรังเกียจพี่อ่ะ
ไม่ต้องพูด
แค่ไปกับพี่ครั้งเดียวแล้วผีปิดประตูใส่หน้าติ๊กไม่ไปกับพี่อีกเลยอ่ะ
ห้องนี้ต่ำกว่า10ห้องนี้ต่ำกว่า10ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ถอยมาก่อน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 
โอเค เดี๋ยวไปช่วย
ติ๊ก
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ผมใน เรือ
มัน7.4อ่ะพี่ผมไม่แน่ใจนะแต่มัน7.49อ่ะ
เอา 7.4ได้แหละ7.4มันต่ำกว่า10นี่
9.4 มันต่ำกว่า10มันต่ำกว่า 10
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว
เนี่ย5.9 5.9ห้องนี้ห้องนี้
โอเคโอเคห้อง
เดี๋ยวเราไปเอากล้องก่อนพี่ไปเอากล้องก่อนเดี๋ยวผมวางหนังสือไว้
มีตอนนี้มีกล้องถ่ายรูปอยู่
ไม่หมายถึงกล้องไอ้วิดีโอเลยพี่หรือกล้อง
กล้องวิดีโอเดี๋ยว
ฮัลโหล
ยังพี่ยัง
วางเกลือวางเกลือ มาไปเอา video camera กัน
ติ๊กติ๊กไม่ไปกับพี่แล้วเหรอ
เจอแล้ว
<laughs> เจอแล้วไง มันอยู่ข้างบนนะ
คือแบบ แค่โดนผีปิดประตูใส่หน้าครั้งเดียวน้องทิ้งเลยอะ
ไม่ต้องรู้ผมมาตายคนแรกตลอด
จริงๆอย่าไปเรียกว่าโดนแค่แบบปิดประตูใส่หน้าเลยเรียกว่าพาติ๊กไปตายมาดีกว่า ตายคู่
แล้ว
พาติ๊กไปตายคู่อะ
ก็เอา Tormentor ทิ้งดีกว่า
ติ๊ก ติ๊กเกลียดเลยติ๊กไม่ไปด้วยอีกเลย
พี่ว่าหัน
แต่ว่าเรา
เอา
หาผมไม่เยี่ยกูหาเกิน
เอาไม้กางเขนไปคนละอันเอ้ยมันมีอยู่สองอันเนี่ยเอาไปแล้วถือกล้องไปด้วยพี่กล้องแคมราวิดีโอ
เอาต้องเอาไป
นี่พี่พร้อม
ชอบอันนั้นทิ้งไม่ได้เลยพี่วะ ไปถือไปคนละอันมีสามอันพี่วะ
อะไรเหรอ
เอานั้นไป
อันนี้เหรอ
เอานั้นไป เสร็จแล้ว
โอเค
โอเค ไปพี่เติ้ลถืออันอีกหนึ่งพี่
เอาไปทำไมเยอะแยะ
มันต้องมือเปล่าอะพี่ เอาไว้ส่องผี
แล้วยังไงคือมือเปล่า
แบบมือต้องไม่ถืออะไรอะพี่คือถือกล้อง
ไอ้ เอลเคสหมดแล้วมั้ง
เป็นเกมที่แบบยิมนาสติกได้เกมละ
เป็นหมอลำอ่ะ
อืม อืม น่ากลัวกว่าผีกาวจริงๆ
ว่า ผีต้องกลัวเราเลยถ้าเราทำอย่างนี้สี่คน
เดินก็ไปอย่างเงี้ยสี่คน
เออผีต้องกลัวเราผมว่า ผมตั้งไว้เฮ้ยผีไฟกระพริบ
ผีหยอกผีหยอก
ผีหยอกอ่ะเดี๋ยว
ตั้งตรงไหนอ่ะ
ผมตั้งไว้ข้างหน้าก่อนอันหนึ่ง เออ เฮ้ยผีเปิดน้ำ
กูเปิดไอ้สัตว์
เอาเหรอ <laughs>
อ๋อ ถ้างั้น
เฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบโอ้อีกแล้วผีหยอกผีหยอก
พี่ว่าตั้งกล้องตรงนี้พี่
วางมา
ตรงไหน
มุมนี้
ตั้งข้างนอกนี่
ตรงไหน
นี่
อายอยู่ไหนวะ
ตรงนี้ เนี่ยมุมที่ติ๊กยืนอ่ะ
อ่านหน้าไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปล่อยกล้องลงพี่
โอเคติ๊กเปิดด้วย
แล้วก็หยิบ กล้องอ๋อเดี๋ยวผมเปิดมาได้
อีกกล้องหนึ่งเนี่ยกล้องหนึ่งกว่าพี่เอาไว้ไหนหรือว่าถือไปเรื่อย
ถือไปเรื่อยก็ได้นะพี่
ฮัลโหลซูซานทอมสัน
พี่เอาขาตั้งกล้องออกก็ได้แล้วพี่ก็ถือกล้องไปเรื่อยเดี๋ยวมีคนไปดูบนรถคนนึงเดี๋ยวต้องให้คนไปดูบนรถคนนึง
อันนี้พี่
ซูซานทอมสัน
ๆเอาวางไว้ไหนอ่ะ
เอาวางไว้นี่ก็ได้พี่มาวางไว้นี่ก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปดูรถให้พี่
เอามุมไหน
อ้ายทำไมอ้ายรีบอาสา
มุมนี้
<laughs> ดูรถ
<laughs> มุมนี้ก็ได้พี่มุมนี้ก็ได้
มันกดวางไงกดอะไรกด E เหรอ
ไม่กดเปลี่ยนของนะพี่
ปจี
อ๋อ
เออเดี๋ยวผมเปิดกล้องก่อน
โอเค
ซูซานทอมสันฮัลโหล
ตอนนี้เรายังไม่เจออะไรนอกจาก freezing อ่ะ
ซูซาน
อ่า
ซูซานทอมสัน
ระ ระดับผีขึ้นมาหนึ่ง
กีบาดาไซซูซานทอมสัน
เออมันขึ้นมาเพราะคนนี้แหละ
พี่ถือสมุดตัว
ฮะ อะไรเหรอ
เอาปลาเข้าไปไหมสมุด
ปาก็ได้
นั่นไงมันวางอยู่เล่มนึงไม่ใช่เหรอ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
เดี๋ยวปิดไฟปิดไฟปิดไฟแถบนั้นแล้ว
เฮ้ยเขาบอกอยู่ข้างน้ำเขาบอกอยู่ข้างน้ำ
ใช่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช่อ้ายเหรอที่พูดอะ
ปิด ปิดไฟชั้นบนแล้วลงมาแล้วป่ะพี่
ห้องน้ำนี่วาโลแรนต์หรือเปล่า คนละเกม
เอาเหรอ
อ่ะ
คนละเกมเหรอ
พี่ อันแรกคือ Ghost Orb นะพี่
ใช่เหรออ๋อผีอันนั้น ผีเป็นเห็นแสงแสงเห็น ghost orb
Ghost Orb เนี่ย
ไม่ต้องดูในกล้องอะมันจะมีพี่ลองไปดูในกล้องดูพี่วาตามมา ไม่ต้องคุยแล้วผีอะ
โอเค อืม
มันคือ Ghost Orb
ทำไมต้องดุด้วยอ่ะ
อ๋อไอจุดจุดดงดจุดขาวๆเนี่ยเหรอ
ใช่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 
ใช่ครับ
ghost orb
มันจะเป็นแสงออกมา
ไหนดูด้วยดูด้วย
เนี่ยพี่
ไม่ต้องดูหรอกเดี๋ยวเธอก็ตายแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ไหนอ่ะ
นี่ไงลอยอยู่เนี่ย
ไหนอ่ะ
Ghost orb ลอย
ไม่ใช่ โอ้โห
ไหนวะ
Ghost orb ลอยอยู่
มองไม่ออกอ่ะ
มันจะมีแสงลอยอยู่
เอา
ไงไงเห็นไหม
ไม่เห็นเหรอในหน้าจอเป็นจุดๆอะวนไปวนมา
เอา
เหมือนหิ่งห้อยอะลอยไปลอยมาจุดเล็กๆอะเหมือนเมาส์อะ
แล้วก็มี freezing ด้วยใช่
ออฟ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหม
ออฟนะกดออฟ
เออ มี Ghost Orb กับ freezing ละสองอัน
งั้นเดี๋ยวตอบก่อน
เอา EFM เอา EFM reader ไปด้วยอ่ะมันต้องใช้
สิ่ง
EFM ด้วยอ่ะ
อืม EFM เหรอ
ใช่ครับมันต้องใช้ EFM ด้วยแล้วก็เรายังไม่เจอ
ผม
Ghost Event เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ไงเดี๋ยวช่วย
เข้าไปแล้วพี่
มาค่ะเหงาค่ะพร้อมคุย เลย
EMF ใครเอา EMF ไปแล้วเหรอ
เออถือเข้ามาแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ต้องถ่ายรูปนี่หว่า
มันอยู่
เสียงอ้ายดูแบบสั่นคลอนอะ
เราต้องเอา EMF เข้าไป
ฮัลโหลซูซานทอมสัน
พี่วางคือ
Lady First
Lady First ใช่
พี่เจ็บตาโจ้พี่เล็มหน้ามาแล้วแงบเข้าเปลือกตาไปหน่อยนึง
เออผี
แล้วมันเลยแบบว่าเจ็บตรงเปลือกตา ฮัลโหลซูซานทอมสัน give us a sign
อุ้ย อุ้ย
อะไรหรอ อะไรไอ้
<chuckles>
ไอ้
แป๊บนึง
ไอ้อุ้ยทำไมเนี่ย ฮัลโหลซูซานทอมสัน
เอ้ย มีรอยเดินนะ
ฮัลโหล where are you
รอยเดิน
มีรอยเดินนะ
โอ้ยใครปาอันนี้ลง <laughs>
Talk to us.
พี่ปา
Speak to us.
ในรอยเดินพี่ไอ้
Speak with us.
ก็เห็นใครบอกว่าให้ปา
อ๋อให้วางไว้เลยใช่ไหม
พี่เกียบอกให้วางไว้เลยนี่
ใช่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 
อ๋อนี่ลืม
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไงรอยเดินรอยเดินถ่ายรูปหน่อยพี่
ไหนรอยเดิน
นี่ไงนี่ไงเกลือเกลือตรงนี้
วันนี้ก็เพิ่งตัดหน้าม้ามาเด๋อเลยโอ้โหโจ้มันจะเด๋อเด๋ออยู่วันแรกๆแหละ
ถ่ายรูปเลยพี่ไอ้
ไม่ได้เอากล้องมา
เอ้ยกล้องอยู่ด้านนอกอ่ะ
เฮ้ยแล้วขึ้นระดับไหน
อะไรมันดังปี๊ดอ่ะ
แป๊บนึง
เอ
เดิน
EMF พี่
เดินหาอยู่แป๊บนึง
ไอ้กล้องนี้เอามาเดี๋ยวผมถ่ายเอง
EMF ขึ้นแค่สองเองนะ
ฮัลโหลซูซานทอมสัน
มันอยู่แถว
motherfucker ghost
เฮ้ย ด่า เยอะ
Come here.
ผีตัวนี้มันชอบคนอยู่คนเดียววะ
ไม่ มันบอกว่า active หมด
Active everyone
อ๋อ active ไปก่อนเอาได้
อย่าเรียกว่าช่ำเลยเรียกว่ามีหน้าที่มาคุยกับผีดีกว่าโดนัท
อืม
ฮัลโหลซูซานทอมสัน
ฟันออกปากวะ
Hello Susan kill Chocowa please.
โอ้โห
Oh no
<laughs>
come here come here
Kill Chocowa please.
come to kill me
เฮ้ยเมื่อกี้พูดเมื่อกี้มีคนพูด
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมันหา EMF ไม่เจอเลยวะ
เฮ้ยได้ยินได้ยิน am อะไรวะ am อะไรวะเมื่อกี้
เฮ้ยแต่ว่า Spirit Box ถอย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 เราเจออย่างแล้ว
ถอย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 
Spirit Box
ไม่เมื่อกี้มีควันออกปากวะ
ใช่ใช่ควันออกปาก
ควันเอ้ย ควันออกปากก็ freezing ดีทั้งนั้นอ่ะ
Freezing Freezing ใช่
มันครบแล้วปะเนี่ย
ใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ครบแล้วมี Spirit Box ด้วย
ถ้าขึ้น Nothing Detect คือไม่เจอเหรอ
ตอบ ตอบ ตอบได้เลยตอบเลยเราตอบได้เลยนะตอนนี้
ไม่แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงพูดนะ am อะไรสักอย่างไม่รู้ว่า
ได้ได้พี่
เราตอบได้แล้วตอนนี้เอ้ย yeah แต่ว่ารูปถ่ายกับภารกิจเราจะไม่ครบนี่ใช่ป่ะ
มันไม่ได้ใช้รูปถ่ายนี่
ไม่รูปถ่ายเอานี้
ถาม where are you
ภารกิจเราไม่รูปถ่ายภารกิจเราเหลือ jump scare
คี ย์คำพูดมันจำกัดไหมแบบว่าประมาณว่าเราพูดอะไรได้บ้างอย่างเงี้ย
อ๋อเรา
เนี่ยเหลือ jump scare
ยังหาห้องไม่ครบเพราะว่าเรายังไม่ได้ตรวจห้องหมดเรายังไม่เจอ jump scare ใครเราจะไปตรวจให้เจอ jump scare ป่ะพี่
am ช็อกโกวา
ไหน jump scare คืออะไรวะ
ก็คือแบบเจอผีอ่ะ
ให้ ผีมาหลอกอ่ะเออให้ผีหลอกอ่ะ
เออ
อ่าไป
โจโจอย่านะคือบ้านหลังเนี้ยคราวก่อนเว้ยพี่ต้นบอกว่าอะไรนะ ฮัลโหลช็อกโกวาผีไม่ออกมาฆ่าพี่ต้นก่อนคนแรกเลย <laughs> กูไม่ใช่ช็อกโกวา <laughs> แต่แบบว่า first blood พี่ต้นก่อนเลยคนแรกโดนคนแรกเลย
เราพาเราไปหาอีเวนต์ดีกว่า
เยอะเลยมีไกด์คำพูดแล้ว
เดี๋ยวศูนย์ แต่ว่าไม้กางเขนอยู่ข้างบนหมดเลยอะชิบหายแล้ว
ปล่อยเลยให้พี่วาเดินนำ
เออพี่ว่า
อ่ะแบบ
สังเวย
ได้ได้ได้คอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเด
เห็น
เราทำงี้ผีเลย
ปิดประ ตูทำอย่างนี้ไป โอ้
<laughs> น่ากลัวผีตอนเนี้ย
เราต้องเดินตรวจทุกห้องปะ
ใช่ใช่ใช่
เที่ยวกาจะจัด
หากระดูกปะ
ห้องข้างบนห้องข้างบนเรายังไม่ได้ตรวจยังไม่หมดเลย
เอากล้องถ่ายรูปมาด้วยเหรอเอากล้องถ่ายรูปมาด้วยป่ะ
เออ แล้ว
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ฮัลโหลซูซานทอมสัน Give us a sign show yourself
เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวหากระดูกได้เลยเผื่อได้ตังค์เพิ่ม
เออ
ซูซานทอมสัน show yourself ซูซานทอมสัน show yourself อ๋อ
เอาประตูไม่ปิด
ฉันว่า พี่ว่าพี่ควรอยู่ห่างจากวาวอ่ะ
เดี๋ยวพี่
ใช่ใช่ คนหนึ่งอะ
หนูเดินตามพวกพี่อยู่ เดี๋ยวหนูอ่าน key คำพูดมันอยู่ว่ามันพูดอะไรได้บ้าง ทำไมถ้าชูไฟเหมือนตัวจะหัก น้องเล่นยิมนาสติกอะ Where are you ซูซานทอมสัน
เอาไป
Do you want to earth เออ
ต้นถ่าย
to earth เลยล่ะ Do you want to hurt us ซูซานทอมสัน Do you want to kill me?
แย่แย่ผมตอบให้เลย
เย่ๆจริงๆตอนนี้คือเป็นติ๊กแล้วล่ะไม่ใช่ซูซานทอมสันแล้วล่ะ
ใช่ใช่ผมจะฆ่าพี่ตัวนี้ <laughs> เฮ้ยประตูนี้มันเปิดไม่ได้เพราะว่ายังไม่เจอพุทธ
อืม
เออ
ใคร
อะไรเหรอ
ปิดล็อกอยู่ปิดล็อกอยู่
อะไรเหรอ
<chuckles> คือหลอนเลย
อะไรเหรอ
ผีมันหยอกผีมันหยอกพี่ไม่ต้องกลัว
อ๋อ
แต่ว่าต้องห้องบนแล้วล่ะ
ฮัลโหลซูซานทอมสัน
เนี่ยกระพริบละเอา
ไม่ไม่
เดี๋ยวพี่อาจารย์พี่ทำแล้ว
จะเปิดทำไมเราเออ
<laughs>
สักพักเนี่ยพอกระพริบจริงอ่ะไม่รู้เว้ยนึกว่าเล่นกันเอง
พูดไทยผมน่ากลัวจังเลย
ฮัลโหลซูซานทอมสัน
เออเจอกระดานผี บอก
Give us a sign ซูซานทอมสัน do something
เนี่ย กระดาน
เอ้ย
เราต้องคุยกันวะเนี่ย
เอ้ยเอาคุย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 
ซูซาน talk to me
ฮัลโหลซูซาน
ถามอายุมันไหมพี่
ซูซาน how old are you
ยังไงมาตอบมาแล้ว
อ้าวแล้วเก็บไปไหน
เออ
ตอบว่าอะไรอ่ะ
ระวัง
วางไว้กลางห้องเลยพี่
ฮัลโหลซูซานจอห์นสัน
ไหนเลื่อนยังอ่ะ
นั่งนั่งนั่งอ้าวเล่น
นั่งยังไงอ่ะนั่งกด
มา
C อ่ะ
ใช่ใช่
Hello Susan
ฮัลโหล
are you here? Where are you?
ซูซานทอมสัน
Susan where are you?
Where are you สว่างไฟกระพริบตายหมู่
ซูซานทอมสัน where are you?
Where are you ไม่ตอบ ผีตัวนี้หยิ่ง
ถามอายุมันดิพี่
Fucking ซูซานทอมสัน
เอ้ย
วายไม่ใจละไอ้ทางออกเกม้
เอ้ย ไปแล ว
ไปละไปละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไป
เดี๋ยวมัน nothing detect มันไม่มีอะไร
มันพูดเหรอมันพูดเหรอ
มันไม่พูดหมายถึงว่าคือเครื่องอ่ะมัน nothing detect น้องบอกว่ามันคือไม่เจอไม่มีอะไร
แต่ตอนนี้ยังไม่เจอ ghost event เลยนะ
ใช่
เราต้องห้องบนนั่นแหละถ้างั้นอ่ะถ้าจะเจอ ghost event
ไปดิ
ไปดิ พี่วานำไหม เออเป็นอะไรไง
ประเด็นคือมันจะหลงทางอะพี่นะ ฮัลโหลซูซานทอมสัน
เป็นคอนเทนต์ไงพี่วา
โอ้ ไม้กางเขนบานเลย
ถามเพศถามอายุถามชื่อถามที่อยู่ ถามเชิงลุกก็ได้เหรอ
มันไม่เขียนด้วย
ทำไมไฟดับเอ่ย
เอ้ยน้ำเป็น
ฮัลโหลซูซาน
พี่มาถ่ายน้ำ
ไอ้น้ำเปลี่ยนสีเป็นเลือด
ฮัลโหลซูซาน
เลือดตรงไหนวะเนี่ย
ถ่าย ถ่ายน้ำถ่ายน้
Do you want to kill us?
ำถ่ายน้ำ
แต่เราไม่ได้มีเงื่อนไขต้องถ่ายไหมอ่ะ
ใช่ครับพี่
เราถ่ายได้ตังค์
ซูซานหนีออกจากบ้านแล้วหรือเปล่า
แล้วดีโอ
ข้างบนต้องข้างบนแล้วล่ะถ้างั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
ซูซานบอกมากันเยอะเหลือเกินกูรำคาญ
<laughs>
ติ๊กไม่กลัว
เฮ้ย
อุ้ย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 
มาแล้วมาหลบห้องน้ำมาหลบห้องน้ำถอยมาถอยมา
มาแล้วมาแล้วลงห้องน้ำ
ไหนห้องน้ำวะ
นี่
นี่
เนี่ยมาละมาละวิ่งมาละเห็นละเห็นละเห็นละวิ่งมาจากห้องนั้นนั่นแหละเออ
โอ้ my god
ปิดไฟปิดไฟ
เห็น
ปิดไฟ
มาดิมา
ละเห็นละ
ปิดไฟ
ปิดไฟยืนนิ่ง
ใครเปิดไฟอยู่อ่ะ
นั่งด้วยนะนั่งได้นั่งด้วยนั่งด้วย
ๆนั่งตรงนั้นเลย
นั่งด้วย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 อ่ะ
ต้องนั่งด้วยต้องนั่งด้วย หามุมหลบแล้วนั่ง แล้วภาวนาอย่าให้ผีเจอ
หลบ
มีแค่นั้นเลยครับผม
หลบหลัง
โอ้ควันออกปาก
ก็ผิดไฟเออ
หลบหลังอ้าย
ผีถ้าอยากจะฆ่ามันก็ฆ่าอยู่ดีแหละแต่ว่าจะทำอย่างนี้มันจะมีโอกาสรอดมากกว่าครับผม
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
หลบหลังอ้าย
เออเลยแล้วก็นั่งกัน
หลบหลังอ้ายหลบอยู่หลังอ้าย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หารอยเท้าน่ามีรองเท้าแถวนี้
เมื่อกี้ได้ถ่ายรูปป้าตอนมันเดินมา
เฮ้ยเรื่องไหน
ไม่มันไม่มีมันไม่
วิธีเล่นกระดานคือเอากระดานไว้ห้องผีแล้วปิดไฟให้หมดหลังจากนั้นถามอะไรก็ได้
ใช่เหรอเอ้ยมาดิ
เฮ้ยไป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 เอากระดาน
เนี่ยไม่ใช่มาเดินมาจากบันไดนี่แหละตรงนี้แหละ
ใช่พี่
ใช่
แต่ว่าเออ กล้องวิดีโอ
ก็ว่ามันมืดว่าลืมเปิดไฟ
กล้องวิดีโอน่าจะถ่ายเห็นอยู่
ให้ผมไปดูให้ไหมพี่
ก็กระดานมันอยู่ไหนอะ
<giggles>
กระดานอยู่ข้างล่างอ่ะ
อะไปติ๊กไปพี่เห็นท่าเดินติ๊กแล้วติ๊กกำลังออกมามันว่าตามมาสิตามมาสิ
ไปไปไป พี่เติ้ลพาพี่
มา
ไปไปไป เอ้ยด่านนี้เราแบบเอาให้เจอผีเลยอุ้ย
ถ้า โอ้ย
มันปิดประตูปิดประตูหนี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 
ประตู
เฮ้ยผมปิดไฟแล้วเฮ้ยผมคนละมุมแล้วจังหวะนี้
ไปไปพี่
ติ๊ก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 
มาห้องนี้พี่
อยู่มุมนี้แล้วกันใครจะอยู่ก็อยู่ปิดไฟปิดไฟแล้วก็ก้ม
ใครเปิดไฟอยู่วะ
ไม่เปิดไฟวะ เฮ้ยมันหลังไกลวะ
เฮ้ยอย่ากระดิกดิ
ไม่ได้กระดิกไม่ได้กระดิกพี่ไอถอดหูฟัง
ไอ้กลับมาก่อนไอ้กลับมาก่อน
ไปยังวะเฮ้ยไปแล้ว
แล้ว
ไอ้ถอดหูฟังเลยทุกคน
ทำไมเฮี้ยนจังวะผีตัวนี้
Come back with me Come back with me ว้ายมาแล้วเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่เติ้ลไปแล้ว
ทำไมประตูบ้านปิดอ่ะ
ผีล็อกไงผีมาล็อกไว้
พี่ ไปเอากระดานกัน
เฮ้ยเราไปเลยก็ได้นะเราตอบได้แล้วนี่
เอ้ยพี่
ติ๊ก
ไปเอากระดานไปเอากระดานก่อน
มันจะเอาคอนเทนต์อีกเหรอ
คอนเทนต์
เอาคอนเทนต์คอนเทนต์
เอาคอนเทนต์วะ
คอนเทนต์ที่อ้ายถอดหูฟังทิ้ง
พี่เติ้ลพยายามทำอะไรพี่เปิดประตู
เอ๊ะเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้วางอ๋อไม่เขียนนี่ไงฮะเราเจอละ
โอ้โห
ฮัลโหลซูซานทอมสัน
อย่า
อย่าเพิ่งพี่คอยหยิบ
ซูซาน show yourself
ใครหยิบกระดานผมมีดแดงก็ได้
ซูซานทอมสัน show yourself
ไปไปกับพี่ปีมั้ยเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไปกับอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วผมอยู่มุมนี้นะ ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
พี่วะ
มา
คนที่สร้างงานเขาก็แบบเงียบกริบเลย
เฮ้ยปิดประตูแล้ว อยู่หลังเราปะวะ
ไม่รู้อ่ะเหี้ยใจเต้นตุ๊บๆเลยพี่
เปิดไฟจะเปิดไฟนะ ไปแล้ววะ
ฮะ
ไปแล้วป่ะไปแล้วป่ะ เฮ้ยยัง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 
<giggles> คนสร้างงานเขาก็เงียบกริบ
ไปแล้ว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 ไหนคนทำงานโอ้คนทำงานอยู่ดิ ดูพี่วาดิโอ้โห แทรกตัวเข้าไปได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวกระดานอยู่ไหน
เออถือมาละ
คือถอยถอยแล้วมันเข้าไปเองเมื่อกี้ไม่รู้เรื่อง
มาเข้าไปได้ไงวะเนี่ย
ถอยถอยแล้วมันเข้าไปเอง
อย่าเรียกทำไมพี่วามันถาม โอ้โหคอนเทนต์พี่วานี่บันเจิดเฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เชียร์แล้วเชียร์แล้ว
มาอีกแล้ว
เฮ้ยปิดไฟ
เชียร์แล้ว
มันปิดไฟเฉยมันปิดไฟเฉยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขึ้นมาพี่
Come back with me
อ่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเข้า
ตรงนี้จ้ะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
พอถามคำตอบคำหมอวิจานะ
ปิดประตูปิดประตู
คำถามคือ เราจะถามอะไรมัน
ต้องปิดไฟด้วยเหรอ
ไม่ปิดไฟอ่ะ วางยัง
เอา วางอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้
ไปวางซึ่งในมุมเชียวเล่นคนเดียวปะเนี่ย
เอาพี่มา
ไหนพี่วาถาม
ถามว่าอะไรอะ Where are you ทอมซูซานทอมสัน Where are you Are you here ซูซานทอมสัน Yes yes
เฮ้ย
ได้ยินว่า yes
เฮ้ยไฟไฟกระพริบอยู่คนละมุม
ปิดไฟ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 เหี้ยกูหันเข้ามุมแล้ว
ชิบหายเลยอยู่คนละมุมใครจะอยู่พี่วาปิดไฟ
ก็ว่านั่นแหละไม่ปิดไฟอ่ะวาไม่ปิดไฟอ่ะตรงไหนอ่ะ
ปิดแล้วปิดไงอะ
ไม่ตรงไหนไม่ต้องปิดพี่ตรงไหนเปิดตลอดเดี๋ยวเฮ้ยมันมา
Come back with me
เฮ้ยอย่าไปเรียกมันดิ ผมเห็นขาใครว่าน่องขาใครวะเนี่ย
ขากูไม่ ไปยังวะเฮ้ยยังไม่ไป
ยังอยู่
ไปไม่เป็นแล้วว่ะไอ้สัตว์เอ้ยกูเกิดอะไรที่
ไปยังวะไปยังวะไปแล้ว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  พี่ต้นสไปเดอร์แมนเหรอ
อยู่ไม่กางเขน โคตรที่
ไม่ใช่ก็มันเงื่อนไขมันให้ปลาใส่เนี่ยพี่หามันไม่เจอจะปลาใส่มัน
อ๋อคือตอนคุยอุยจาคือไม่ต้องเปิดไอ
จัดไปพี่
spirit box นี่ใช่ปะ
Come back with me ซูซานทอมสัน Come back with me โอ้ยเหี้ยพูดไม่ชัด
Where are you ซูซานทอมสัน
Where are you Susan
ต้องเปิดประตูรับมันเนี่ยแล้วพี่ปากางเขนแต่มันแม่นๆนะพี่
ไม่รู้พี่ก็เลยจะวางไว้นี่ไง
เฮ้ยมา
อุ้ย
มาพี่เอ้ยเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูใส่เลย
ไม่หัวใจผมเต้นเฉยๆสงสัยผมตกหลุมรัก
ใช่ใช่ใช่ ไม่กูก็เต้นเมื่อกี้อ่ะ
เต้นด้วยเต้นด้วย
แล้วปลาไปไหนแล้ววะเนี่ยหาไม่เจอเลยไม่เขียน
เอ๊ะ
เดี๋ยวนี่พี่ตรงสมุด
โอเค
Show yourself
ซูซานทอมสัน
What do you want ซูซานทอมสัน What do you want
เฮ้ยไฟกระพริบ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 พี่เติ้ลข้างหลังพี่
พี่หันหลังพี่หันหลังหันหลังตรงประตูพี่ถอยมาพี่รอปลาเลย Come on ซูซานทอมสัน Come on Come on
Come to kill us ซูซานทอมสัน
คัมจูคิวช็อกโกเอ
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ Do you want to kill me?
พี่
Where are you? รอ
Show yourself Susan Thompson. Do you want to kill me?
เฮ้ยมันรู้ ว่าเราจะปาใส่มันมันไม่มาพี่
เออ
ก็มาดีก็มาดีซูซาน
อันนี้ไม่ได้กับว่าปลอบใจตัวเองไม่ให้กลัวใช่ไหมอ้าย
จะมาดิ
ใช่
<laughs> Hello Susan Thompson where are you man?
เหี้ย
อันนี้
What do you want Susan Thompson?
กูหลอกเลย
What do you want?
I want to kill Choco.
เดี๋ยว ทุกคนก็อยากให้ฉันตาย
ยังไงวะเนี่ยเราต้องทำไงต่อวะเนี่ยแต่กำลังเรียงความ
What do you want Thompson Susan Thompson? คิว
มันตัดเรา
คิวเหรอ
มันตอบว่าคิว
ใช่เหรอ
อืม
พี่มันล็อกประตูแล้วเอ้ยพี่ come on come on come on พี่มา
เฮ้ยมาได้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อุ้ยหัวใจเต้นว่ะ
รอปลารอปลา
Come on come on come on.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้ว
หยุดพี่เต้น
ปลาปลาพี่ปลาเหี้ยใครวะโอ้โห
เอ้า เอ้าใครตาย
ไปไปไปดิ
กูไปแล้วไปอยู่
วิ่งวิ่งวิ่ง
พี่เต้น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 พี่
แล้วทำไม
ครับปาไปแล้วปาไป
เต้นอยู่ไหม
แล้วทำไมพี่ไม่ปลาวะไอ้พี่เดินมาดิพี่
แล้ว ปาไปแล้ว
พี่หนีมาพี่เต้น
พี่ต้นออกมาแล้ว
เหี้ยเอ้ยทำไมต้องเป็นกูวะเนี่ย
พี่ต้นออกมา
พี่เต้น
เออ
พี่เต้นพี่เต้นกู
พี่ต้น
มันแย่
พี่เต้นไปด้วย
แล้วมันก็ปิดตากูเลย
พี่เต้นวิ่งมาพี่
ว่าเป็นตัวเลย
มาแล้วมาแล้ว
พี่เต้นอยู่คนเดียวเมื่อกี้
เหงาไหมพี่หนูกับติ๊กวิ่งเร็วไปหน่อยหนูขอโทษ
ผมอุตส่าห์เชื่อใจพี่นึกว่าพี่จะปาทัน
เอ้า เล่นคนนี้
ตายอ้ายตาย
ตายพี่รอ
ปาแล้วแต่ปาแล้วแต่มันไม่ทัน
มันต้องแบบว่าปาไว้หน้าประตูเลยหรือเปล่า
นี่ไงภารกิจเสร็จแล้วอ่ะ
ใช่เห็นไหมปลาโดนแต่มัน
เออ
อ๋อแต่ว่าอ้ายก็ตายอยู่ดีอย่างเงี้ยเหรอ
ปลาโดน ปลาได้แต่อยู่ดีปลาไปแล้วเนี่ย
โอ้โหพี่ดูสมองพี่วาดิโอ้สมองผมสูง
อ๋อ มันต้องแบบนี้
เนี่ยคอนเทนต์
เหี้ยใจผมจะวายดิพี่พูดแบบนี้ดิ
อย่างมันนี่แหละถ้าอยากรู้ว่ามันจะล่าไหมก็ถามว่า what do you want เอ
ไปภารกิจแล้วน่าครบแล้วพี่ตอบครบยังนี่
อ ตอบว่าอะไรอ่ะ
เหี้ยเอ้ย
มีอะไรอ่ะ Ghost Orb แล้วก็ Freezing Spirit Box แล้ว
กูเล่นตั้งนานพี่ตาย
ใช่ใช่ใช่
ก็ แมมีแมน
แม่
ใช่
เดียว
ใช่ใช่ใช่ตอบเลยตอบเลยตอบครบยังพี่ต้น
ใช่พี่
ตอบแล้วครับตอบแล้วครับ
ตอบยังพี่
น่าเราจะถ่ายรูปผีเอาเงินวะ
โอเค
เนาะ
ถ่ายไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้ ผมก็ ไม่ได้ถ่ายเหมือนกันไป
เหี้ยเอ้ยใจกูเต้นตุ๊บๆเลยสัตว์เอ้ยเหี้ยผี
จะทันได้ยังไงล่ะ พี่ปาไม่ก็เห็นเสร็จพี่ยังนั่งอยู่มุมห้องเลยคนข้างล่างหมดแล้วอ่ะ
นี่ไง นี่ นี่ศพพี่ไอ้ป่ะ
อะไรวะ
นี่ศพพี่ไอ้ป่ะนี่ตัวว่ะตัวกล้อง
เย้ยผมอุตส่าห์เชื่อใจพี่
พี่ปาแล้วครับพี่ปา
นี่ไงใช่ใช่ใช่จริงด้วยใช่จริงด้วย
อุ้ยได้เงินเป็นร้อยเลยวะพี่
เรื่องจริงพี่วาก็หนีแบบนี้แน่นอนเรื่องจริงอาจจะวิ่งไม่ออกถ้าเจออาจจะแบบขาแข็งอะไรเงี้ยวิ่งไม่ออก
นี่เป็นร้อยพี่ได้พี่ตายของ
เดี๋ยวส่งชุดคำถามให้โอเค